สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในช่วงวันนี้นะครับ ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ราคามันนะครับหลังจากที่หัวมันสดนะครับมีราคาผันผวนสูงนะครับ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาร่วงลงมา ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของโรงแป้งทยอยลงราคาแล้วก็ ลานก็ทยอยลงราคาตามนะครับ ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็กังวลว่า จะเป็นขาลงแบบไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนผมย้ำตลอดนะครับในส่วนของ ราคา ที่เป็นตัวกำหนดหัวมันก็คือในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับเนื่องจากว่าโรงแป้ง รับซื้อหัวมันสดเพื่อที่จะไป แปรรูปเป็นแป้งมันสำปะหลังครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาแป้งมันสำปะหลังยังราคาดีอยู่ แสดงว่าการลงของหัวมันสดเป็นการลงตามรอบระยะสั้นนะครับ ซึ่งล่าสุดตอนนี้ราคาก็เริ่มจะนิ่งแล้วแล้วก็มีเริ่มมีการปรับตัวขึ้นในบางโรงแป้งแล้วครับเนื่องจากในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเข้าโรงแป้งเยอะนะครับส่งผลทำให้ต้องมีการ ชะลอปรับราคาลงเพื่อชะลอการขุดเดี๋ยวเรามาเช็คดูในส่วนของ แนวโน้มราคาแป้งมันสำปะหลังกันนะครับในวันนี้โดยใช้ข้อมูลจากสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับส.เกษตรวันหยุด ขอขอบคุณในส่วนของฮอร์โมนเสริมนะครับล้นไร่นะครับสำหรับฉีดพืชฉีดได้ทุกชนิดโดยเฉพาะมันสำปะหลังนะครับ หนึ่งซองฉีดได้ยี่สิบไร่นะครับเป็นฮอร์โมนเสริมนะครับใช้ฉีดควบคู่กับในส่วนของปุ๋ย เคมีธาตุหลักนะครับที่มี เอ็น พี เค นะครับในส่วนตรงนี้เป็นตัวเร่งให้เจริญเติบโตนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ปลูกมันตั้งแต่เดือนหนึ่งขึ้นไปต้องการที่จะเร่งให้เขาแตกใบได้เร็วขึ้นแล้วก็แตกต้นได้เร็วขึ้นเพื่อที่จะเอาชนะหญ้าก็คือคลุมหญ้าได้ก็แนะนำให้ใช้นะครับ ทดลองใช้แล้วได้ผลนะครับในส่วนของส.เกษตรวันหยุดก็มาแนะนำต่อนะครับ ก็มีราคาพิเศษนะครับก็สนใจก็โทรสั่งตามนี้แล้วก็มีสแกนไลน์สั่งนะครับก็ขอบคุณในส่วนของทุกท่านที่สนับสนุนส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็มียอดสั่งซื้อเดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย ซองนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านไปทดลองใช้แล้วก็ได้ผลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาแนวโน้มราคาแป้งมันสำปะหลังกันนะครับ ซึ่งก็ ข้อมูลแรกนะครับไปดูข้อมูลของสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยจะอัปเดตย้อนหลังช้ากว่าเพื่อนนิดนึงนะครับถ้าดูแนวโน้มจากตรงนี้นะครับแป้งมันตั้งแต่ช่วงสิบห้า กุมภานะครับสิบแปดบาทเจ็ดสิบถึงสิบแปดบาทเก้าสิบนะครับพอยี่สิบสองกุมภาก็สิบแปดบาทเจ็ดสิบถึงสิบแปดบาทเก้าสิบนะครับ อพอยี่สิบเก้ากุมภานะครับ สิบแปดบาทเจ็ดสิบถึงสิบแปดบาทเก้าสิบแล้วก็ราคาล่าสุดนะครับที่สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยอัปเดตก็คือ ในวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับ สิบแปดบาทเจ็ดสิบถึงสิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับย้ำว่าทรงตัวอยู่ในระดับสูงเนื่องจากในปีที่แล้วในช่วงเดือนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทนะครับ สิบหก บาทนะครับปีที่แล้วปีนี้ราคายังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย ในขณะที่มันเส้นก็เริ่มไต่ขึ้นนะครับถ้าดูจากตรงนี้ ยี่สิบ ยี่สิบกุมภาแปดบาทถึงแปดบาทสามสิบนะครับ ยี่สิบเจ็ดกุมภาแปดบาทถึงแปดบาทสี่สิบ พอห้ามีนานะแปดบาทสี่สิบถึงแปดบาทหกสิบแล้วก็ล่าสุดย่อลงมานิดนึงในส่วนของมันเส้นนะครับวันที่สิบสองมีนาแปดบาทสี่สิบถึงแปดบาทห้าสิบ ส่วนหัวมันสดย่อตัวลงมาต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบกุมภาสามบาทสี่สิบถึงสามบาทเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ พอ ยี่สิบเจ็ดกุมภาสามบาทสามสิบห้าถึงสามบาทเก้าสิบห้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้น กระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับห้ามีนาสามบาทสี่สิบถึงสามบาทเก้าสิบห้าแล้วก็ล่าสุดก็ย่อตัวลงไปอีกนะครับสามบาทสามสิบห้าถึงสามบาทเก้าสิบห้าในส่วนของมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ ไปดูเจ้าต่อไปนะครับสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับให้เห็นข้อมูลเป็นแนวโน้มจนถึงปัจจุบันนะครับ ในช่วงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับราคาในประเทศอยู่ที่สิบเก้าบาทห้าสตางค์ ราคาส่งออกอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ พอวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ราคาในประเทศสิบเก้าบาทสิบสตางค์นะครับปรับขึ้นมาห้าสตางค์ บวกมาห้าสตางค์นะครับแล้วก็ราคาส่งออกคงที่ห้าร้อยแปดสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ พอวันที่ห้ามีนานะครับสัปดาห์ที่แล้ว ราคาในประเทศยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับยืนเหนือสิบเก้าบาทนี่สูงมากนะครับ สิบเก้าบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาในประเทศราคาส่งออกนะครับห้าร้อยแปดสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับยังคงทรงตัวอยู่นะครับ แล้วก็ล่าสุดในสัปดาห์นี้ ราคาในประเทศสิบเก้าบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาส่งออกทรงตัวห้าร้อยแปดสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ตรงนี้ยังเป็นแนวโน้มสูงอยู่นะครับก็คือทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ยืนอยู่เหนือในส่วนของ สิบเก้าบาทได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้จะเห็นว่าราคาแป้งมันสำปะหลังยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงแต่ว่าที่มีความผันผวนก็คือราคาหัวมันสดนะครับ ก็มีข่าวในส่วนของมันออกเยอะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีกระแสข่าวตีกลับมาว่ามีการนำเข้ามันจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสปป.ลาวหรือว่าจากทางด้านประเทศพี่น้องทางด้านกัมพูชานะครับก็มีการนำเข้ามันสำปะหลังเข้ามาเยอะมาตีตลาดทำให้ราคามันย่อลงมานะครับก็ตรงนี้ข้อมูลไม่ได้ confirm นะครับก็มีหลายๆท่านแจ้งมานะครับนี่คือในส่วนของ ข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับขอบคุณสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ไปดูอีกเจ้าหนึ่งนะครับสมาคมโรงงานผู้ผลิต สมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ราคาแป้งมันก็ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ นะครับราคาในประเทศส่งออก ห้าร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ พอในช่วง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะปลายเดือนกุมภาพันธ์ราคาขยับขึ้นมา ห้า สตางค์นะครับ สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาส่งออกย่อลงมา ห้า สตางค์นะครับสวนทางกัน ห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ พอวันที่ ห้า มีนาคมราคาคงที่นะครับ สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาในประเทศ ราคาส่งออก ห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับยังคงที่นะครับ นี่คือในช่วง ห้า มีนาคมนะครับ พอวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ราคาในประเทศ ก็คือสัปดาห์นี้ล่าสุดนะครับยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงก็คือ สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาภายในประเทศ ราคาส่งออกนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับยังทรงตัวอยู่ใน ระดับสูงนะครับ นี่คือข้อมูลจาก สมาคมโรงงานผู้ผลิตภัณฑ์มัน สมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ราคาภาพรวมยังทรงตัวอยู่ในเกณฑ์สูงนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาสวนทางกับหัวมันสดที่ยังลงนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งนะครับข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับขอบคุณ สมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ราคาแป้งมันนะครับ ราคาแป้งมัน ห้าร้อยเอ่อห้าร้อยสี่สิบถึงห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับส่งออกนะครับ ก็คงที่นะครับถ้าเทียบกับในส่วนของสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เทียบกับปีที่แล้วนะครับราคาสูงขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับปีที่แล้ว สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับในส่วนของ ราคาแป้งมันราคาส่งออกนะครับ ในส่วนของ ตลาดเวียดนามนะครับเมื่อกี้ข้อมูลในตลาดไทยตลาดเวียดนาม ราคาแป้งมันนะครับสี่ร้อยหกเอ่อสี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยสามสิบเหรียญ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ซึ่งก็ยังคงที่อยู่ในเกณฑ์ระดับสูงอยู่นะครับในส่วนของข้อมูลจาก สมาคมโรงงาน ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลยืนยันให้เห็นนะครับว่าในส่วนของ ราคา แป้งมันสำปะหลังเนี่ยยังคงทรงตัวอยู่ใน เกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าเทียบกับในส่วนของ หัวมันสดที่ ถอยลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นการลงตามรอบระยะสั้นนะครับตอนนี้ก็ ที่เช็คข้อมูลโรงแป้งหลายๆโรงที่ปิดไป สองสาม วันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาซื้อแล้วราคาก็เริ่มที่จะไต่กลับขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ราคาหัวมันสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือภาพรวมของ ราคาแนวโน้มนะครับ แนวโน้มราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับทำไมต้องพูดถึงแป้งมันสำปะหลังเพราะว่าแป้งมันสำปะหลังจะเป็นตัวกำหนดราคาหัวมันสดนะครับ ถ้าแป้งมันราคาสูง แน่นอนครับหัวมันสดก็น่าจะราคาสูงตามไปด้วยนะครับยกเว้นว่าในช่วงที่ออกเยอะๆนะครับก็จะมีการลงราคาเพื่อที่จะ ให้ชะลอการขุดหรือว่ามีการนำเข้า อาจจะมีการนำเข้ามันจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทั้งทาง YouTube สอเกษตรวันหยุดแล้วก็ ทาง Facebook นะครับสอเกษตรวันหยุดนะครับแล้วก็ขอบคุณล้นไล่นะครับที่สนับสนุนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ ร่วมสนับสนุนในส่วนของสอเกษตรวันหยุดนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ